สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า YAMAHA MT07 คันนี้ฮะรถคันนี้ครับเป็นรถปี 2018 จดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะครับต้องบอกว่า 20,000 เนี่ยเป็น 28,000 กิโลเมตรแท้เป็นรถใช้มือเดียวนะครับมาพร้อมกับของแต่งนะครับสภาพสวยจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมนะครับมาชมมาเลย เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะมาดูกันเลยครับ28,967 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน คันนี้ครับมาพร้อมกับกุญแจชิปครบ 3 ดอกนะครับดำ2แดง 1 นะฮะหัวโช้คเดิมสวยครับไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนเดิมสวยเช่นเดียวกันครับไม่มีรอยแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับผมประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนลางครับปลอกแฮนด์เดิมกระจกปลายแฮนด์แต่งทรงกลมมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกครับเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอครับประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนลางนะครับกระปุกน้ำมันเบรกน้ำมันไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนเลยนะครับฝาถังเดิมสวยครับไม่มีรอยชุดครอบถังเป็นสีเดิมสติกเกอร์เดิมครับสติกเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังถือว่าค่อนข้างสวยนะฮะก็มีรอยขนแมวบ้างตามการใช้งานเบาะนั่งเบาะซ้อนครับเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูครับแฟริ่งด้านท้ายสวยครับไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวด้านหน้าครับโคมไฟหน้าเดิมครับต้องบอกว่าก็จะมีรอยขนแมวบ้างตามการใช้งานนะฮะแกนโช้คสวยครับไม่มีตามดและรั่วซึมนะครับบังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวเช่นเดียวกันฮะยางหน้าหลังครับจากมิชลินไพลอตรถนะครับสภาพอยู่ที่ประมาณสัก 70% นะครับขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับกระบอกโช้คถึงคาลิปเปอร์ครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์และรอยหินนะฮะ นี่ครับคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะครับจาก Evotech นะครับคอท่อสวย ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับแฟริ่งฝั่งขวาครับมาดูครับโลโก้ YAMAHA อยู่ครบไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวนะครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแข้งเครื่องเดิมสีเดิมไม่มีล้มแปะนะครับพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอนะครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมจะมาฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ นี่ครับรอบเดินเบานิ่งนะครับอัตราเร่งคันนี้เป็นไงครับมาฟังเสียงกัน นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับผมไม่มีสะดุดเลย โอ้โห นี่ครับตัวพีอาร์ฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะฮะจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับขอบล้อด้านหลังสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังครับอยู่ที่ประมาณสัก 60% นี่นะครับ บั้นท้ายเดิมสวยครับไฟท้ายเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โทรเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายสวยเช่นเดียวกันครับ นี่ครับเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวน็อตเดิมทุกตัวฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวเช่นเดียวกันหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูกันเลยครับนี่ฮะแห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับไฟลิ่งฝั่งขวาชุดลำแอร์ด้านข้างดูนะครับ สวยใสครับไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าวเช่นเดียวกันนะครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์นะครับจานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับสัมผัสกันด้านขวาเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วย เอาละครับคันนี้ครับราคาเราเปิดอยู่ที่ 179,000 บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง 29,000 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งฟรีค่าโอนที่สำคัญครับ เงินสดรถได้อีกแล้วเราก็รับแลกเทิร์นรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วยครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนแนวอยากอัพซีซีมาเลยครับเรารับทุกรุ่นถ้ารถคุณเลขไมล์น้อยรถสวยเราให้ราคาสูงจนคุณพอใจแน่นอนรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนมาเลยครับ Thunderbike นนทบุรีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ